ไปนะครับ
แต่ว่า
แต่อันดับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาเนี่ยไทยนั้นก็
ครับ
อยู่นิวซีแลนด์นี่อยู่อันดับเฉลี่ยประมาณอันดับที่เก้าสิบแปดนะครับ
ครับ
ในขณะที่ของไทยเราอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
เราดีกว่านะครับถ้าอันดับเฉลี่ยโดยรวมแล้ว
ดีกว่า ครับผมแต่ว่าล่าสุดนี่เขาดีกว่าเราครับ
เขาดีกว่า
เขาอยู่เจ็ดสิบเก้าครับส่วนไทยนี่หนึ่งร้อยสิบแปด
โอ้โหคริสไบร์ทมงมาลูกนี้เกียรติประวุฒิสกัดได้ ก็ต้องดูนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนใครออกปีเตอร์รีด ดัสกรทองเหลาโอ้โหตอนนี้ครับ แม่ ปีเตอร์รีดครับ ก็คงจะอยากจะให้ตะวันศรีปานนะครับได้อำลาสนามอย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ
นะครับ จะโดนเปลี่ยนตัวออกแล้วนะครับ
เปิดยาวมาพวกนี้แหม
แรนเนลเซน ไปตั้งที่แอนดรูโบเยนส์ ออกไปทางขวาให้มาลิแกน เอเลียส โบเยนส์อีกครั้งโอ้บุกไม่ขึ้นเหมือนกันครับ แล้วก็ให้ไม่ดีด้วยณรงค์ชัยให้มาที่ธีรศิลป์ ธีรศิลป์ดึงรอจังหวะคืนกลับมาให้สุรี สุรีณรงค์ชัย สั้นๆมาที่ธีรศิลป์ ธีรศิลป์ผ่านไปหนึ่งด่านมาแล้วก็ลูกนี้ให้ไม่ดีแล้วครับ เปิดไม่ดีเหมือนกันนะครับทางเจเรมี่บล็อกกี้ เกียรติประวุฒิครับมาที่รังสรรค์ ฝากบอลที่ตะวัน ณรงค์ชัยตะวันอีกครั้งหนึ่ง สุรัตน์ มาทางขวาครับที่สุรี ตะวันอีกครั้งหนึ่ง เปิดมามาลูกนี้โดนขาทางนิวซีแลนด์นิดนึงแล้วก็สุรัตน์ครับไปทำฟาวล์ไซมอนเอเลียส และจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับหมายเลขสิบของทีมชาติไทย ตะวันศรีปานนะครับ ก็ปิดฉากชีวิตค้าแข้งของตัวเองนะครับ ด้วยการยิงหนึ่งประตูในเกมนัดนี้ โอ้โห นี่คือตำนานยิ่งใหญ่นะครับของทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนครับ หมายเลขสิบตะวันศรีปาน สิบหกปีครับที่เขารับใช้ทีมชาติไทยมานะครับ
อ่า
นี่ครับได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องในสนามนะครับ
ครับ
ทุกคนพร้อมใจกันยืนปรบมือให้
โอ้โหต้องเรียกว่าทั้งหมดเล่นไปครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ครับปีเตอร์ลีดก็เข้ามาทักทายรวมไปถึงสตาฟโค้ชและ บรรดานักเตะรุ่นน้องทุกคนครับอืม
ครับ นายแพทย์พิชยานาควัชระครับแพทย์ประจำทีมชาติไทยนะครับ ก็สนิทสนมกับตะวันด้วย
ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับผมสำหรับตะวันศรีปานนะครับ
ครับ โอ้ยิงวันนี้เนี่ยก็ถือว่าแหมวันนี้นอนหลับฝันดีทั้งคืนแน่ครับ
ครับผม
และยิงได้สวยจริงๆครับแหมตอนแรกนึกว่าเขาเจ้าตัวบอกว่าหวังแค่ฟรีคิกก็พอ
โอ้โหนี่
แต่นี่เหนือกว่าฟรีคิกอีก
ครับผม ตอนแรกนึกว่าตะวันจะส่งเลยครับในจังหวะนั้นครับ แต่ที่ไหนได้โอ้โหเรียกว่ายิงได้สวยครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับทีมชาติไทยยังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับผ่านมาสามสิบสองนาที เปิดมาลูกนี้ณัฐพรโมงได้ สุชาวครับแม่โมงคืนให้สุรัตน์ รังสรรค์ ดัสกร รังสรรค์ หยอดไม้ดัสกรอีกครั้งหนึ่ง ไทยเราก็ไม่เร่งนะครับ พยายามถ่ายไปมาเพื่อที่จะหาช่องว่างนะครับ สุรี รังสรรค์อีกครั้งหนึ่ง แผงมิดฟิลด์ของไทยนี่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนสลับกันไปนะครับซ้ายขวาตรงกลาง สังเกตดูนะครับจะไม่มีใครที่จะยืน ในตำแหน่งของตัวเองนี่ครับรังสรรค์มาเล่นทางขวา ให้มาเอาแล้วครับลูกนี้สุรีสุรีรอจังหวะให้มาแล้วก็โอ้โหดัสกร แม่ เส้นสายอาจจะยังไม่ยืดเท่าไหร่เลยครับ
อืม มาจังหวะนี้นี่น่าเป็นประตูอย่างยิ่งครับ เกือบไปครับนิวซีแลนด์ โอ้โหต้องออกมาสั่งลูกทีมเลยครับ
ทีมไทยนี่เจอบ่อแล้วนะครับบ่อน้ำมันโทนี่ลอชเฮดครับหมายเลขสามแบ็กซ้าย แกจะชอบหลงตำแหน่งตัวเองนะครับ
ครับ นี่เล่นอยู่เวลลิงตันฟีนิกซ์ซะด้วยครับ
เอาละครับให้พลาดอีกแล้วโอ้โหคราวนี้ล้มตัวกวาดไว้ สุรัตน์ณรงค์ชัยสุรี ในโซนเอเชียโอเชียเนียนะครับที่นิวซีแลนด์อยู่เนี่ย มีทั้งหมดสิบทีมด้วยกันนะครับ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามีประเทศอะไรบ้างก็มีอย่างประเทศฟิจิ
ครับ
อเมริกันซามัว
อ่า
หมู่เกาะไอแลนด์ไอซ์แลนด์ นิวคาเลโดเนียหมู่เกาะโซโลมอนตาฮิติ ตองกาวานัวตูเวสเทิร์นซามัวปาปัวนิวกินี ผลงานของนิวซีแลนด์นะครับในการแข่งขันในฟุตบอลโลกนี่พวกเขาเนี่ย ได้บายก่อนในรอบแรกนะครับหมายถึงว่าในโซนเอเชียเนีย
ครับ
โอเชียเนียนะครับหลังจากนั้นเนี่ยรอบสอง ก็ปรากฏว่าชนะ ห้า